มันจะมากเกินไปแล้วนะ หยุดลามปามครอบครัวฉันได้ละ
อุ๊ย โกรธเหรอ ฉันก็แค่พูดความจริงทำเป็นรับไม่ได้
คุยกับแกแล้วเนี่ยมันเปลืองน้ำลาย
อืมเดี๋ยวนี้รัญญา คนใช้อย่างแกต้องเจอแบบนี้แหละ หัวหน้านะหัวหน้า วันหยุดฉันแท้ๆยังให้ฉันต้องมาทำงานอีก แทนที่ฉันจะมีเวลาไปช้อปปิ้งกลับต้องมาตามงานโง่ๆเนี่ย ไป วัยรุ่นเซ็งเลย หลงเสีย นี่ไอเด็กเสิร์ฟ ทำมอคค่าให้ฉันแก้วลงสิ
ได้ครับ
เร็วๆล่ะฉันรีบ
ครับ รอสักครู่นะครับ
อีฟ เรื่องที่ฉันให้แกไปจัดการอะเรียบร้อยแล้วหรือยัง
อ่ะ ยังเลยค่ะพอดีว่างานส่วนตัวของฉันก็เยอะแล้วหัวหน้าโยนงานมาให้ฉันแบบนี้ ฉันทำไม่ไหวหรอกค่ะ
อะไรนะ เรื่องแค่นี้ก็จัดการให้ฉันไม่ได้ แกนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆเลย
อ่ะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะหัวหน้า
เดี๋ยวรอฉันเคลียร์งานวันนี้เสร็จก่อน ฉันกลับมาเอาแกออกแน่
คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ
รองเท้าฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย แกไม่แหกตาดูบ้างแล้วไงว่ามีคนเขากำลังเดินมา
ฉันขอโทษนะคะ คือเดี๋ยวฉันเช็ดรองเท้าให้คุณนะคะ
ไม่ต้อง เอามือสกปรกสกปรกแกออกไปเลยนะ เอ๊ะ ว่าแต่แกชื่ออะไรอ่ะ
คุณถามทำไมล่ะคะ
ใหญ่นี่นี่ ฉันถามแกก็ตอบสิ ตบสักทีดีไหม
นิรัญญาค่ะ ฉันชื่อนิรัญญา
อ๋อถึงว่าหน้าคุ้นๆที่แท้ก็ยายนิรัญญานี่เอง ลูกพันโหลงคนสวน
เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ
แหมไม่ได้เจอกันตั้งหกเจ็ดปีทำเป็นจำฉันไม่ได้ ฉันณัฐพัฒน์ไง ณัฐพัฒน์ ฉันยังจำแกได้เลย พ่อแกเป็นพานโรง แม่แกเป็นคนสวนใช่ไหมล่ะ
ใช่ แกนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ นายสมพงษ์
ฉันเปลี่ยนชื่อแล้วย่ะ ฉันชื่อณัฐพัฒน์แกไม่ได้ยินหรือไง แล้วมันก็แน่นอนอยู่แล้วย่ะ แกก็เหมือนเดิมเลยเนาะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น พ่อเป็นพานโรงแม่เป็นคนสวนส่วนลูกก็เป็นคนใช้ สมแล้วแหละที่เป็นครอบครัวเดียวกันนะ <laughs> อยู่ในระดับเดียวกัน
มันจะมากเกินไปแล้วนะ หยุดลามปามครอบครัวฉันได้ละ
อุ๊ย โกรธเหรอ ฉันก็แค่พูดความจริงทำเป็นรับไม่ได้ ทำไมแกจะทำไมฮะ
สมพงษ์ พอได้แล้วนะ ฉันบอกแล้วไง ว่าอย่ามาลามปามครอบครัวฉัน
แกคิดว่าฉันจะยอมเหรอ
มาสิ เข้ามาสิ ตบมาฉันตบกลับนะ อย่าคิดว่าฉันไม่มีมือไม่มีเท้า
ยายหีบ้า คอยดูก็แล้วกันฉันจะบอกให้คุณออนไล่แกออก
เอาสิ แกก็ลองดูสิ แกแน่ใจได้ยังไงว่าคุณออนเขาจะไล่ฉันออก
นี่ เป็นแค่คนใช้อ่ะ สำคัญตัวเองผิดไปหน่อยไหม ตื่นจ้ะเจนิรัญญา
เห่าจบหรือยังจ๊ะ นายสมพงษ์ ถ้าจบแล้วงั้นฉันขอตัวก่อนนะคุยกับแกแล้วเนี่ยมันเปลืองน้ำลาย
อืมเจนิรัญญา คนใช้อย่างแกต้องเจอแบบนี้แหละ นี่แกกล้าดีนะใช่ไหม แกได้ออกจากบริษัทนี้แน่ฉันไม่เก็บแกให้เปลืองข้าวสุกหรอก
หยุดกันได้ละ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
เป็นแค่หัวหน้าพนักงาน ใครให้อำนาจคุณมีสิทธิ์มาไล่พนักงานในบริษัท หรือว่าที่ผ่านมา คุณทำตัวแบบนี้สินะ ถึงว่าบริษัทมีคนเข้าออกเป็นว่าเล่น
ผู้จัดการครับคือ
คือน้องเขาทำรองเท้าของคุณเปื้อน คุณก็เลยโกรธ ก็เลยจะไล่น้องเขาออก อย่างนั้นใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผู้จัดการ
งั้น ถ้าฉันทำรองเท้าของคุณเปื้อนบ้าง คุณก็จะไล่ฉันออก อย่างนั้นใช่ไหม
ผู้จัดการครับ ฉันผิดเองครับ
คุณจำไว้เลยนะ วันนี้คุณมีตำแหน่งเป็นหัวหน้า เพราะคุณมีพวกเขาคอยช่วยคุณทำงาน ถ้าคุณไม่มีพวกเขา คุณก็ไม่มีอะไรพิเศษเลย แล้วยังมาทำตัวจองหองอีก ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป คุณถูกไล่ออกละ
ผู้จัดการครับคือ
จำเอาไว้ อย่าดูถูกคนอื่นอีก ตอนนี้พวกเขาอาจจะเป็นแค่พนักงานเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีอนาคตที่ดี วันนี้คุณมีอนาคตที่ดี แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีตลอดรอบฝั่ง อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน สวัสดีค่ะท่านประธาน
เจ็ดจุดสาม
เจพอแล้วตอนเนี้ย
Action
สวัสดีค่ะท่านประธาน อะไรอะไร สวัสดีค่ะท่านประธาน
ตื่นจ้ะยายจินตมาจินตมา
哎，赶紧那个照那个，照久一点啊。